เอ้า เอ๊ะ หายไปไหนเนี่ย เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ จะใช้ทีไรหาไม่เจอทุกที โอ้ ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหน เออ ดูซิเนี่ย ยิ่งรีบๆอยู่บทจะใช้ ก็ไม่เจอ อ้าว หายไปไหน เอ้า หาอะไรอยู่เหรอแก ก็หายาดมนะสิ ไม่รู้ว่าฉันเนี่ยเอาไปไว้ที่ไหน เออ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย พอบทจะใช้เนี่ย มันก็จะหาไม่เจอ งงมากเลย งงตัวเองจริง เวลาจะใช้เนี่ย ไม่รู้มันไปอยู่ไหน แกเห็นไหมอ่ะ คืออะไร แล้วนี่คืออะไร ไหนไหนไหน เอ้า หัวอยู่นี่เหรอ โอ้โห หาอยู่ตั้งนาน ดูสิเนี่ย อือหือ เฮ้ย ชื่นใจ นึกว่าอยู่ที่ไหนไกล หาอยู่ตั้งนาน โอ้ ตายแล้ว ชักจะเอาใหญ่แล้ว หลงลืมใหญ่แล้ว อืม ขอบ ถ้าไม่ได้แกเนี่ย วันนี้ไม่ได้ดมจริงเลยนะ ขอบคุณแกมากๆเลยนะ ต่อไป ก็จะหาไม่ยากไม่หาอีกแล้ว เพราะว่า เราจับเขาคล้องคอไว้เลยไปไหน เราก็เอาไปด้วย ใช้เสร็จ ดมเสร็จก็คล้องคอไปแบบเนี้ย สบายใจ พอจะใช้ก็ใช้อีกได้เลย นี่ใช้งานง่าย ดึงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุน ดม พอดมเสร็จแล้วก็ปิดฝาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ดึง ฝาเขาปิดได้เลยนะคะ ง่ายใช้งานง่ายสะดวก อันนี้ตัวนี้จะเป็นสำหรับอ ของยาดมหงไทยนะคะ อันนี้จะเป็นยาดมโป๊ยเซียนก็เหมือนกันนะคะ ดึงขึ้นแล้วก็ สามารถ อย่างนี้ใช้ได้เลย อันนี้จะใช้สำหรับลิปสติกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นยาดมก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาห้อยไว้อย่างนี้เลยนะ รับรอง ไม่หายใช้ตอนไหน ก็ได้เลย สบายใจไม่ต้องมาแบบว่าโอ้พอจะใช้ทีไรหาไม่เจอสักที เคสยาดมหงไทยดอกเห็ด อี สนใจเคสยาดมดอกเห็ดใช้งานง่าย แบบนี้พกพาสะดวก ไม่ต้องกลัวว่า จะ หาไม่เจอ สามารถสั่งถักได้นะคะ สามารถเลือกสีได้เลย ถ้าสนใจก็ทักแชทหน่อยเข้ามานะคะ หรือว่าจะส่งไปที่ ไลน์ แอท เก้าห้าแปด เอช ซี พี ดับเบิลยู เอส ใส่แอดด้วยนะคะ